รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและ แทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการปริศนาร่างกาย รายการที่จะมาชวนน้องๆมาไขปริศนาต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกาย เพราะว่าร่างกายของเรานะคะมีความมหัศจรรย์และมีกลไกในการทำงานที่ซับซ้อนมากมายนั่นเองค่ะ ปริศนาร่างกายของเราในวันนี้นะคะ เป็นอาการอย่างหนึ่งที่เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเคยเป็นแน่นอนค่ะ อาการที่เมื่อเป็นแล้วจะมีเลือดไหลออกมาจากทางจมูกค่ะ นั่นก็คืออาการเลือดกำเดาไหลนั่นเองค่ะ บางคนก็ไหลออกมามากนะคะ จนเลอะเทอะเสื้อผ้าไปหมดเลย ซึ่งถ้าใครไม่รู้นะคะ ก็จะคิดว่าไปกระแทกกับของแข็งหรืออะไรมาถึงได้เลือดไหลออกเยอะขนาดนี้ ซึ่งอาการเลือดกำเดาไหลนะคะ มันจะไหลออกมาจากทางจมูกของเรานั่นเองค่ะ โดยที่เราไม่ได้ไปกระแทกกับอะไรเลย และก็จะมีเลือดไหลออกมาที่จมูกโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วย เลือดกำเดาไหลเกิดจากสาเหตุอะไรกันนะ สงสัยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นในวันนี้นะคะ เราจะมาชวนน้องๆไปไขปริศนาร่างกายไปพร้อมๆกันกับหัวข้อ ทำไมถึงมีเลือดกำเดาไหล ไปไขปริศนาร่างกายในหัวข้อนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ทำไมถึงมีเลือดกำเดาไหล เลือดกำเดาไหล ส่วนใหญ่มักพบในเด็กมากกว่าผู้ใหญ่ เกิดจากเส้นเลือดฝอยเล็กๆในโพรงจมูก มีความเปราะบางและแตกง่าย ด้วยปัจจัยต่างๆ เช่น เกิดจากอากาศที่เปลี่ยน มักจะมีเลือดกำเดาไหลในช่วงที่อากาศหนาว และอากาศแห้ง เช่น ช่วงฤดูหนาว เกิดจากพฤติกรรม เช่น การสั่งน้ำมูกแรงเกินไป หรือเกิดจากการแคะ แกะ เกา ในโพรงจมูกอย่างรุนแรง ทำให้เกิดแผลถลอก เกิดจากผลข้างเคียงของโรคที่เป็นอยู่ เช่น โรคภูมิแพ้ ไข้เลือดออก หรือการอักเสบติดเชื้อในโพรงจมูกเป็นต้นค่ะ ซึ่งเลือดกำเดานั้น จะไหลออกมาจากโพรงจมูก ไม่ว่าข้างเดียวหรือสองข้าง โดยปกติมักไม่เป็นอันตราย และสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้น เพื่อให้เลือดหยุดไหลได้ด้วยตัวเอง ดังนี้ค่ะ เอนตัวไปข้างหน้า ก้มหน้าเล็กน้อย ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้บีบจมูก แล้วหายใจทางปากประมาณสิบนาที แล้วค่อยๆปล่อยนิ้ว หากเลือดยังไม่หยุดไหล ให้ทำวิธีนี้อีกครั้งนะคะ หรือจะใช้ผ้าชุบน้ำเย็น หรือน้ำแข็ง วางบริเวณสันจมูก ประมาณสิบนาที <laughs> วิธีนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่สำคัญ เด็กๆไม่ควรนอนราบนะคะ หากมีเลือดไหลลงคอ ให้บ้วนออกมา ไม่กลืนลงไป เพราะอาจทำให้เกิดอาการอาเจียนได้ค่ะ
เมื่อมีเลือดกำเดาไหลนะคะ น้องๆสามารถนำวิธีดังกล่าวไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้นะคะ ถ้าเป็นอาการเลือดกำเดาไหลแบบทั่วไปไม่รุนแรงเนี่ย เลือดจะหยุดไหลเองในไม่ช้านะคะ แต่ว่าน้องๆสงสัยไหมคะว่า และอาการเลือดกำเดาไหลแบบไหนที่เรียกว่ารุนแรง และควรรีบไปพบแพทย์โดยทันทีไม่ควรปล่อยเอาไว้ คุณหมอมีคำตอบให้แล้วค่ะ
ค่ะที่เด็กๆมีเลือดกำเดาไหลนะคะก็เลือดกำเดาไหลจากได้ทั้งสองข้างของจมูกเราเลยค่ะเนื่องจากว่าผนังของจมูกเรานะคะมีเส้นเลือดมาหล่อเลี้ยงค่ะจริงๆเส้นเลือดมีทั้งกลุ่มอยู่ข้างหน้าแล้วก็กลุ่มอยู่ข้างหลังจมูกค่ะการไหลของเลือดกำเดาก็มีสาเหตุแตกต่างกันไปเช่นเด็กบางคนก็อาจจะไปวิ่งเล่นในที่อากาศร้อนจัดแล้วก็เข้ามาในห้องแอร์ที่มีอากาศเย็นนะคะเส้นเลือดก็จะมีการขยายตัวหดตัวเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงนะคะก็ทำให้เส้นเลือดฝอยเหล่านั้นแตกได้แล้วก็เกิดเลือดกำเดาไหลได้ค่ะ นอกจากนี้สาเหตุอื่นๆก็อาจจะมีนะคะ เช่นเรื่องของโรคภูมิแพ้ที่มีอาการเรื้อรังหรือมีอาการค่อนข้างรุนแรงนะคะ ก็อาจจะมาด้วยเลือดกำเดาไหลได้ โรคอื่นๆก็อาจจะมีเรื่องของการติดเชื้อในโพรงไซนัส หรือว่าติดเชื้อในช่องจมูกก็เลือดกำเดาไหลได้เช่นกัน ส่วนโรคอื่นๆที่อาการแรงๆนะคะ ก็อาจจะต้องพบคุณหมอแล้วค่ะ สำหรับโรคเลือดกำเดาที่รุนแรงแล้วก็อันตรายนะคะ ก็คือส่วนใหญ่เมื่อเราเกิดเลือดกำเดาไหล ส่วนใหญ่จะหยุดได้เองนะคะ โดยการที่เราเงยหน้าหรือว่ากดไว้เบาๆ เพื่อที่จะให้เส้นเลือดนั้น มีการพักตัวนะคะ แล้วก็กลไกของร่างกายเราเนี่ยก็จะมีกลุ่มเกล็ดเลือดมาช่วยหยุดเลือดกำเดาได้เองนะคะ แต่ถ้าเลือดกำเดาไหลไม่หยุดเลยค่ะ เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีขึ้นไป มีเลือดออกมากชัดเจนนะคะ หรือว่า เอ่อ ออกจนกระทั่งล้นออกมาที่ปากเลย หรือบางคนมีอาการถ่ายเป็นเลือดด้วยอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องพบคุณหมอแล้วค่ะ เพราะว่าถือว่ารุนแรงค่ะ ในกลุ่มที่เด็กเลือดกำเดาไหลบ่อยๆ โรคอื่นๆที่อาจจะต้องคิดถึงด้วยคือกลุ่มโรคอาการขาดวิตามินซีค่ะ ทำให้เรื่องของเส้นเลือดเนี่ยเปราะฉีกขาดง่าย เมื่อเจออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย หรือว่ามีกลุ่มเรื่องของโรคภูมิแพ้ เพราะฉะนั้นเด็กๆที่ไม่ ไม่ค่อยรับประทานผักผลไม้นะคะ ก็เน้นให้นะคะ จะได้ไม่ขาดวิตามินซีค่ะ รวมทั้งอาหารที่ช่วยเสริมสร้างเรื่องของผนังหลอดเลือดนะคะ เช่นในกลุ่มของเนื้อสัตว์ก็ต้องทานเช่นกัน เพราะกลุ่มนี้มีเรื่องของ อ่า วิตามิน บี สิบสอง ที่ช่วยบำรุงเลือดได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ได้ความรู้แล้วก็คำแนะนำดีๆจากคุณหมอไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเลือดกำเดาไหลค่ะ เมื่อน้องๆนะคะ มีอาการเนี่ยจะได้รู้จักวิธีดูแลตัวเองเบื้องต้นด้วย และที่สำคัญนะคะ จะต้องรักษาสุขภาพร่างกาย และทานอาหารที่มีประโยชน์ร่วมด้วย เพื่อให้ร่างกายของเรานะคะ แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ น้องๆทางบ้านอยากจะให้เราไขปริศนาร่างกายในเรื่องอะไรนะคะ สามารถเขียนส่งมาได้เลยนะคะ ตามแฟนเพจรายการของเราที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ในการติดตามความเคลื่อนไหว รวมถึงดูรายการของเราย้อนหลังนะคะ ได้ตามช่องทางที่ขึ้นตอนอยู่ตรงนี้เลย ตอนหน้านะคะ เราจะพาน้องๆมาไขปริศนาร่างกายในหัวข้ออะไร ติดตามกันให้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ อืม